ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาไลฟ์นะครับ มันเป็นการที่ไลฟ์แบบ เริ่มแล้ว ดีนะครับผมมันเป็นการไลฟ์แบบ พระเจ้าพระเจ้านิดนึงนะ ไลฟ์ไม่ค่อยดีมากหรอก ผมก็ไลฟ์ไปตามนั่นแหละ ก็ไลฟ์กักๆนิดนึงนะ แต่ก็ผมก็จะพยายามให้คนดูนะครับนะฮะ ผมก็จะพยายามดูอยู่นะ แต่ละอันบางคนก็ดูอยู่ มาเล่นเกมกันเถอะครับ มา เอาเป็นเสียง นี้ดังมาก โอเค <laughs> มาแล้วทำเพื่อ เดี๋ยวผมจะปรับ stream ก่อน stream ถ่ายทอดสด ครับ แก้ไขก่อน มันปรับแต่ง ลองพิมพ์อะไรสักหน่อยก่อนนะ ผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วแหละ Roblox เนี่ย ไม่ Roblox ผมก็เล่นอยู่แต่ผมไม่ได้เล่นคอมมานานมาเล่นเกม BR กันแบบเนี้ย ตามมาไข่เอก มา มันมีด้วยเอกคันตามหาไข่งูๆเน่าๆนั่นแหละ อาจจะตามให้ตามหาไข่งูๆเน่าๆแบบไข่แบบ เน่าๆอ่ะ แบบไข่เน่ามากเน่ามากเน่ามากบอกเลยไข่อะ ไข่เน่ามาก มาผมก็ไม่ได้ไลฟ์ละ ผมก็จะไลฟ์จบแบบนานๆหน่อยนะ แล้วก็ ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก โอ้เข้ามาเรียบร้อย มา มีเอกฮัน เราต้องไปตามหาเอกฮันกัน เอกฮัน ไป เป็น VR กันปิ้ว นี่แหละหมอสีตัวผมดี อุ้ย ก็จะเอาไข่ตัวนี้ มาไข่ไปต่อ อุ้ย เด็กเบบีมานี่ เดินจอกจอกจอกจากนั้นเด็กคนนี้ก็จะลงส้วม ลงส้วมไปได้ ไอเด็กคนตีน เด็กนี่มันทนทานเหลือเกิน เอาฉันมาเป็นดีกว่า โอ้ ทำไมฉันไม่ลงอ่ะ no โอ้โอ้ เอ้ย มีทางออก โอ้ยผมจะหาใคร จะหาใครแล้วหาใครไปได้สอง แรงสาบมันก็มาอีคอมพิวเตอร์ แล้วกันคอมพิวเตอร์ ผมโยนทิ้งไง ปึ๊บ เมื่อคุณสะดุดเมื่อผมสะดุดว้า อุ้ยจ้ะ เนี่ยนี่มีพลัง อีหัวเราจะหายเลยจุ๊บ โอ้อยู่ดีก็สะดุด โอ้ เกือบ ไปอยู่นี่ก่อนนะ โอ้โห โอ้ฉันมา โน้ตบุ๊กอันนี้อันก่อน อ่ะแอบเนียนมาก บ๊ายบายโน้ตบุ๊ก เดี๋ยวมา กำจัดคนก่อน โอ้ยให้มีสมุดสักคน โอ้ย ลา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 โอ้ no please โอ้ยไม่โน้ตบุ๊กฉันเกือบตกแล้ว โอ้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 ยแตกไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยมันหล่นโอ้ยเอามัน เจอกันเอากันเอากัน หัวร้อนมาก อ่ะโยน โอ้โหตั้ง แบบดีมาก อุ้ย กำแพงบ้าน จะบอกนะกำแพงบ้านสร้างมาจากคอมพิวเตอร์ หลังคา ทำจากคอมพิวเตอร์ นั่นไงมาแล้ว โอ้ เรามาจาก โน้ตบุ๊กโอ้ no เติมหลังคาบ้านซะหน่อย ก็ต้นไม้เล่นไปก่อน ดูสิดูสิทุกคน ผมรักโน้ตบุ๊กนี่มาก แต่นั้นโน้ตบุ๊กแม่ก็หาย เต็มละ